สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิจกลครับ วันนี้พามาดูงานติดตั้งและส่งมอบ training แบบหล่อแผ่นพื้นสำเร็จความยาวหกเมตรยี่สิบเซนนะครับ เป็นจำนวนหกรางด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับ ที่เคยสั่งแบบหล่อเสารั้วเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับคือตัวแบบหล่อแผ่นพื้นหกเมตรยี่สิบ หกรางนะครับ ที่เรามาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยครับเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับ เคยสั่งซื้อตัวเสารั้วลวดหนามสามนิ้วสิบห้ารางยาวหกเมตรมาแล้วนะครับ หลายปีแล้วฮะ สองสามปีแล้วที่ว่าลูกค้าสั่งไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็สภาพก็ยังอยู่ดีนะครับทำงานทุกวันนะครับ นี่ก็หล่อตัวเสารั้วลวดหนามทิ้งไว้นะครับอ่าแล้วก็สั่งตัวแผ่นพื้นมาเสริมนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าทำนะครับ ปาดผิวให้เรียบเนียนเลยนะโอเค อ๋อวันนี้ตัดลวดไปแล้วนะฮะ ใช้เชื่อมไฟฟ้าในการตัดนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเสาที่งัดออกมาโอเค โอ้มีหักด้วย นะฮะ แต่ดูเสาที่สต็อกไว้นะครับ โอเคนี่คือเสาที่สต็อกไว้ เอ่อผิวไม่ขาวแม่ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาใช้น้ำมันขี้โล้ในการทา ก็จะมีดำๆด่างๆบ้างนะครับมาดูงานแผ่นพื้นที่เราติดตั้งกันต่อนะครับตัวนี้ก็มีความยาวหกเมตรยี่สิบนะครับ เผื่อไว้ตรงนี้ยี่สิบเซนนะครับไว้ที่อยู่ของตัวกั้นนะครับตัวแผ่นนะครับสามารถใส่ลวด PCwire สูงสุดเจ็ดเส้นต่อรางครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกค้าเลือกใส่ได้สี่เส้นห้าเส้นเจ็ดเส้นนะครับแล้วแต่ ความสเปคงานที่จะไปใช้นะครับ มีทั้งไว้กันหกรางด้วยกันนะครับ ตัวขนาดรางเนี่ยก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ กว้างสามสิบห้าสูงห้าเซน เป็นขนาดมาตรฐานของตัวงานแผ่นพื้นนะครับ ตัวโต๊ะจะมีตัว กาดนะครับ ป้องกันเวลาใช้คานปาดวิ่งนะครับปูนจะไม่หกออกไปข้างนอกอ่า เวลาเรามาติดตั้งเราก็ทำการปรับระดับขาโต๊ะให้มีเกลียวแบบตั้งทางนี้ให้นะครับโต๊ะระดับแน่นอน ไม่อย่างเงี้ยอย่างอันนี้ลูกค้าอาจจะทำแบบเองเนี่ยก็วางเฉยๆ ไม่ได้การเซตระดับนะครับบางทีเอ่อพอมีมอเตอร์เขย่าพวกนี้ระดับไม่ได้น้ำปูนจะไหลทิ้งหมดแต่ถ้าระดับมันได้เนี่ยเขย่ายังไงมันก็อยู่ภายในโต๊ะนะครับ ต่อมาเป็นพวกรายการอะไหล่ ก็จะเริ่มกันที่คานปาดแผ่นพื้นนะครับตัวคานปาดนี่ก็จะมีลูก roller ด้านข้างด้วยเพื่อให้เอ่อวิ่งได้ง่ายนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟเอ่อ single phase นะครับ เป็นแบบเสียบปลั๊กหรือไปต่อเบรกเกอร์ก็ได้มีตัว capa ให้ นะครับมีเหล็กคาดตัวกั้นให้สองอันนะครับสำหรับตัวหกเมตร อ่าแล้วก็ตัวกั้นนะครับตัวกั้นให้ทั้งหมดสิบห้าอันนะครับสิบห้าอัน แล้วก็กิ๊บล็อกครับกิ๊บล็อกวันนี้มาเก้าสิบชุด ที สิบหก สี่มิล นะครับ โอเค นี่ เอ่อแผ่นพลาสติกใส่กิ๊บล็อกนะครับตัวปลดกิ๊บล็อก ก็อะไรนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำการ training แล้ววันนี้นะครับจะทำความยาวแผ่นที่สองเมตรและสามเมตรร่วมกันในในโต๊ะเดียวนะครับเดี๋ยวเราหยิบโต๊ะกั้นมาก่อนนะครับโต๊ะกั้นตอนนี้มีมาจริงสิบห้าตัวนะฮะแต่อันนี้ผมมีสำรองมาให้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวางในราง นะฮะ ตัวนี้สองตัวสองตัวรางนี้สองตัวรางนี้จะทำสามเมตรวางแค่สองตัวพอ นะครับรางนี้สองตัว เอามาอีกครับอ่าอีกตัวหนึ่ง ส่วนรางนี้สามตัวครับสามตัว โอเค อ่ารางละสามตัวเลยครับอ่าวางวางกลับด้านพี่กลับด้านกลับด้านโอเค หูยกหูยกหูยกนู่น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  มา ใส่ช่องละสองเดี๋ยวร้อยลวดใส่ อืมนี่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  นี่ด้วยนี่ด้วย โอเค โอเคร้อยเขาเลยนี่อ่ะเริ่มจากนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมบอกให้ร้อยยังไง ใส่นี้ด้วย อ่ะพี่แทงเอามาเยอะแทงเอามาเยอะแทงไอ้สามเส้นนี้แทงมาแทงเอามาแทงเอามาเดี๋ยวใส่ไม่ได้ แทงเอามาแทงเอามา ไม่ อ่านี่ไงใส่ได้แล้ว นะ โอเค จะใส่ได้ตั้ง อืมโอเค ทีนี้ก็มาใส่ตัวนี้ต่อ นี่อ่าสามสามเส้นนี้ดึงรางมาเลย อืม นี่ อืม โอเค อ่าอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ อ่านี่นะฮะก็มา จัดตำแหน่งลวดจัดหูยกอะไรเรียบร้อยนะครับก็มาทำการใส่กิ๊บล็อกครับ วันนี้ลูกค้าเลือกดึงที่ห้าเส้นนะครับต่อแผ่น ก็ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับใส่ปลอกใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกกิ๊บล็อกที่ใช้เป็น ที สิบหก สี่มิลนะครับเกลียวจะยาวกว่าปกติ นี่นะฮะเกลียวจะยาวกว่า ทั่วไป ทีมงานเขาดึงลวดอะไรกันอยู่แล้วนะครับใส่กันจนชำนาญแล้วแต่ยังไม่เคยใส่ถุงพลาสติกวันนี้เอาถุงพลาสติกมาให้ใส่ ใส่เหล็กคาดตัวกั้นนี้ด้วยครับ อ่าใส่แค่สองแนวพอวันดีของมาไม่พอเนาะก็ใส่แค่นี้ไปก่อนใส่แนวนี้ ได้ไหมโอเค อ่านั่นแหละก็ให้ตรง marker ก็โดยประมาณโดยประมาณเดี๋ยวอะไรก็เอาอีกตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็มาขั้นตอนการดึงลวด PCwire แล้วนะครับอันนี้ลูกค้ามีเครื่องดึงลวดเองอยู่แล้วนะครับ โอเคเมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับหูยกเนี่ยเราจะมาจัดตำแหน่งใหม่อีกทีนึงนะครับเพราะว่าลวดมันวิ่งครับมันดึงให้ตัวหูยกนี่เคลื่อนนะครับแล้วก็จัดตำแหน่งให้มันได้ที่เราต้องการไว้นะครับอ่าอย่างตัวที่ยังไม่ดึงก็ยังไม่ต้องรีบจัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งอีกเวลาลวดเนี่ยครับ นี่ครับมาดูนะครับตอนดึงนะครับตัว ตัวกั้นเนี่ยครับไอตัวหูยกเนี่ยนะครับมันจะวิ่ง วิ่งเนาะ เห็นไหม มันจะวิ่งตามเลยเพราะงั้นเดี๋ยวดึงเสร็จเนี่ยก็ต้องมาจัดตำแหน่งหูยกให้มันได้ที่นะครับไม่งั้น ระยะมันจะเคลื่อนไปเยอะเวลายกแผ่นจะไม่ balance ตอนนี้ก็ยก ดึงก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะมีตัว เหล็กครอบด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับจะสู่ขั้นตอนการเทปูนแล้วนะครับตัวแผ่นพื้นหกเมตรยี่สิบนะครับมีหกรางด้วยกันเนี่ยใช้ปูน ศูนย์จุดหกห้า คิวนะครับ เลือกทำความยาวได้หลากหลายนะครับอย่างวันนี้เรามาทวนก่อนที่ว่าเราจะเทปูนกันนะครับทำความยาวที่สอง เอ่อ สองเมตรนะครับ ร่วมกับสามเมตรนะครับอันนี้คือช่องสองเมตรนะครับผมทำด้วยกัน เอ่อสี่ช่องนะครับนี่หนึ่ง สองเมตรแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สาม ส่วนสองรางนู้นนะครับทำสามเมตร นะฮะอ่า ตัวกั้นมาเลือกอิสระเลือกทำความยาวได้นะครับ วันนี้ลูกค้าร้อยลวดที่ห้าเส้นนะครับต่อราง เราใส่ได้สูงสุดเจ็ดเส้นนะครับ แล้วเราจะใส่หูยกแผ่นพื้นเนี่ย ที่คู่กลางนะครับคู่กลางอย่างนี้ ตัวนี้ลูกค้าใช้ปอกตัวเสารั้วนะครับ เอามาใส่ ข้อสำคัญคือต้องให้เล็กกว่า แนวลวดตรงนี้ เพื่อเวลาใส่เนี่ย ดึงแล้วมันจะผ่าออกมามันจะแน่นมาก ไม่เคลื่อนไม่ย้ายเลย ต่อมานะครับเราก็มาวัดแนวตัวกั้นเนี่ยผม marker ให้ลูกค้านะผมจะไม่ได้เจาะรูเหมือนเสารั้วนะฮะต้องเลื่อนได้อิสระ เมื่อเราก็ไว้ตำแหน่งตัวกั้นที่สองเมตรเราก็ใช้เหล็กคาดตัวกั้นล็อกไว้อย่างนี้ ตอนนี้นะครับกำลังจะเทตัวแผ่นพื้นแล้วนะครับรอดูปูนกันนะครับว่า สลัมเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เห็นลูกค้าว่าแจ้งว่าค่อนข้างจะเหลวนิดนึง เน้นเทง่ายๆนะครับ โอเคมาแล้วครับอันนี้ใช้หินสามทับสี่นะครับ โอ้ดีดน่าดู โอเค อ่าตอนนี้มาเทช่องสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะต้องให้แบ่งทีมนะครับมาใช้คานปาด นะครับเดี๋ยวรอให้ช่องที่สองเนี่ยใกล้เคียงเสร็จก่อน นะครับจะให้ทีมเนี่ย มาใช้คานแบ่งมาสองคนมาดึงคานปาดนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ใช้คานปาดแล้วนะครับ แล้วตรงไหนที่มันเตี้ยๆพี่ก็ให้เด็กมาเติมนะครับ พี่กดอย่างนี้ด้วย กดดิพี่กด กดนี่ โอเคนะฮะพอใช้คานปาดปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าตรงไหนที่มันว้าวๆแหว่งแหว่งเนี่ยเราค่อยเติมเอา โอเคปาดพอปูนมันเหลวเนี่ยมันมันจะเห็นชัดเลย นะฮะ โอเคครับ นี่ลองไล่ปูนกลับมาทางนี้ อันนี้ค่อนข้างจะพูนนะครับอันนี้ค่อนข้างจะพูน โอเค โอ้น้ำดีดหน้าดูเลยครับ อ่าเดี๋ยวพอมาถึงตัว เหล็กคาดนี่ก็ให้หยุด ยกขึ้น ใช่ใช่ไม่ต้องละ เราก็นี่มันก็โอเคแล้วแหละใกล้เคียงแล้วทีนี้มันตรงนี้มันจะพูนหน่อยพี่จะเอาออกไหมถ้าไม่งั้นมันจะเชื่อมเป็นแพ เออปาดไปทางนู้นเนาะแล้วพี่อาจจะเก็บอีกทีก็ได้ตรงนู้นก็จะแก่งไหมล่ะ เออนะครับ อ่าเพราะว่าเราเราไม่เราใช้คานปาดพอละ เราจะเปิดมาเช็คดูครับโอเค นะครับหนึ่งเนี่ยปูนไม่เข้าแต่เราต้องมาแต่งตรงหัวนี้หน่อยนะครับหัวตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าฝาครอบเนี่ยมันกินเข้าไป นะฮะ เอ่อน้ำปูนเข้านิดเดียว เนาะพี่ตรงนี้ก็แต่งตรงนี้นิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันไม่ไม่เต็ม อืม ตัวนี้อันนึงครับปึ๊บโอเค นี่ครับ น้ำปูน เข้านิดเดียวไม่ท่วมลวดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ ตอนนี้นะครับทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่แต่งผิวหน้าตรงที่มันพูนๆออกมาหน่อยนิดนะนิดนึงนะครับแต่ถ้าตามหลักจริงๆเนี่ยถ้าเราเทปูนอพอดีพอดีเนี่ยนะครับไม่พูนมากเกินไปแทบไม่ต้องแต่งนะครับ ใช้คานปาดอย่างเดียวก็จบเลย แต่นี้พี่เขาเทปูนเยอะไปหน่อยก็ มาลูดลูดตรงที่มันเยอะๆไปหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเชื่อมเป็นแผ่นนะฮะขอบแผ่นมันจะ เป็นขี้แล้วก็เอาออกยากด้วยนะครับ โอกาสทำให้แผ่นหักได้ ตอนนี้สิ่งที่จะทำได้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องในรอต่อปูนมันเซ็ตตัวนะครับเรื่องที่ทำการชักลายนะครับ ตอนนี้ก็ เขาก็ปาดแต่งไว้เห็นสันเหล็กแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นสันเหล็กแล้ว รอให้ปูนเซ็ตตัวก็แล้วแต่สลัมปูนแล้วแต่ ยาเร่งนะครับ ว่าปูนจะเซ็ตตัวเมื่อไหร่ ทีนี้เราจะมาทำลายนะครับทำลายปกติทำได้ที่เห็นลูกค้าก็จะใช้สองอย่างนะฮะ แล้วแต่สะดวกว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ด้านก้านแข็งๆนะครับ หรือจะเป็นนี่ครับ เขาจะมีตัวทำชักลายถนนเนี่ย อ่าตัวนี้ก็เป็นเหล็กเลยนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ แล้วแต่สะดวกว่าจะใช้แบบไหนในการทำ สุดท้ายก็ฝากกันด้วยครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์จักรกลนะครับ แบบหล่อคอนกรีตอัดแรงนะครับ ฝากติดตามได้ใน Facebook YouTube ไลน์ แอด และก็ TikTok นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ